นสิเท่อยู่
อืมเอากำลังอาแขกกำลังสิพาชมบ้านน้องบ่ฮู้คือกันว่าซั่นสิชมพร้อมกันว่าซั่น
แคทกับบ่ฮู้คือกันแต่เพราะว่ามานาเป็นคนออกแบบนู่นนั่นนี่จัดการเองซุอย่าง
<laughs> อืม
อ่า
คักอยู่เนาะอันนี้
คือบ่เฮือนนี่บ่ได้ยุ่งกับเพิ่นเลย
ติดเกตติดหยังเรียบร้อย
มีแต่เพิ่นคุยอันพ่อเพิ่นจัดการเอง
อืมใกล้อยู่ดอกพ่อเก่งเนาะ พ่อเพิ่นเก่ง
ค่ะ
สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้เขามาเบิ่งเอานี่เขามาเบิ่ง
แม่นบ่ได้
ปูไปใส่หลังเมื่อกี้คือเห็นว่าสิให้ปูส่วน
ลงไป เบิ่งอันกล้วยซอยแม่
อืม เอาเหยียบถืออยู่บ่นะ
ไปได้เหยียบได้เลย
ไก่ค่ะ เห็นแต่ยาเพิ่นทายมื้อนี้มาเบิ่งของจริง มุมนี่เด้อผู้ซ่อมเบิ่งนะ งามงามนี่ เป็นกระจกเลื่อนบ่
น่าจะแม่นค่ะ
โอ้ระวังเด้อลูกเด้อนี่
มามามาดูนะ
เนาะ เป็นกระจกเลื่อนเนี่ยเนาะอาจจะเป็นกระจกเลื่อน
อาจจะแม่นเพราะว่าเห็นเพราะว่าสิใส่กระจกหมดเลย
อืมอันนี้เปิดได้บ่
อันนี้มันเป็นกระจกใหญ่ขนาดจะเลื่อน
อันนี้กระจกบ่เปิดบ่
แม่นน่าจะเป็นกระจกอันยาวๆ
ต้องใส่ผ้าม่านหนาๆมันแดดสิส่องเนาะ คันเฮ็ดมันเปิดได้ก็สิดีเฮ็ดแบบเปิดไปได้นำหั้นนะแค่
อืม
เฮ็ดกระจกคือกัน
แต่ห้องของพ่ออ่า
อันนี้ห้องนอนไผนี่
ห้องนอนน้องปาม
อ๋อ
น้องปามของพ่อปูเลี้ยงเป็นจักการ
เออเออ อันนี้ห้องไผห้องอาแคทอยู่ไสสัน
ว่าของแคทที่เปิดของแคทอยู่ข้างล่าง
อยู่กับไอ้หยังเกาะ กระท่อมน้อย
แม่แคทญี่ปุ่นแต่ว่า
แคทก็เฮ็ดใหม่
อนาคตจังใดกะยังบ่รู้เพื่อตอน
อันนี้ของไผตัวนี้ห้องหยังนี่
อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ
อืมค่ะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโล่งมั้งเห็นว่านาว่าสองหลุมกับอันนี้เป็นห้องมันนะ
อืมโล่งโล่งโล่งค่ะ เออโอ้อันนี้ห้องเนาะที่เพิ่นว่าห้องน้ำโอ้เพิ่นเล่นสีครีมสีขาวเบิดในนี่นะ อันนี้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงมีเบิดอ่างเอิงโอ้ คักคักคักเนาะ ได้ชมคู่ก็เห็นตั้งแต่แล้วคุณเนาะตั้งแต่ท่านได้ถมทีเห็นวัตถุบรรยากาศเนาะ
แม่
เห็นน้ำดีใจน้ำเด้อแคทเด้อ
เดี๋ยวเขาว่ากันดีใจเขาก็คือว่าจะได้
ดีใจน้ำ เออ
บ้านนี้
อันนี้ห้องคนละห้องเนาะห้องน้ำที่หนึ่งห้องน้ำที่สอง
อันนี้ อันนี้อยู่ในห้องเพิ่นแต่ว่าอันนี้เป็นห้องนอก
อืม ค่ะ ห้องน้ำเพิ่นตัวนี้ส่วนตัวเพิ่นเนาะตัวนี้ผู้บ่าวเพิ่น อืม มีพัดลมดูดอากาศเรียบร้อยนี่เด้พ่อแม่เพิ่นคือจะเห็นแท้ ก็ใครอยู่เพิ่นสนับสนุนกันดีคู่ว่าเนาะเป็นบุญของเพิ่น ดีใจนะมีดอกอันนี้ก็
กระสมมันสมซื้อบ้านเพิ่นเหรอลูก
อืม
บ้านพลังรักเพิ่น
อันนี้คือหยังของนอนเพิ่น อันนี้ห้องหยังนี่
อันนี้ก็แม่นห้องเก็บเสื้อผ้า อันนี้เป็นห้องนอนอันห้องพระ
อืม อืมค่ะ อืม เนาะห้องพระเพิ่น
เห็นว่าเพิ่นสิมาเอียง เฮ็ดอยู่อีกอยู่หยังเพิ่น
เออ พอดีเพิ่นไอ้ช่วง ช่วงหยังเกาะ ช่วงปิดวงนี่ เพิ่นไปซ้อมอยู่บ่
น่าจะไป
อืมก็สิ
ก็อาจจะมาพักอยู่วันอาทิตย์หรือจั่งใดแล้วก็อาจจะไป
อืมอืมอืมเนาะอาแคทอาแคทก็เป็นผู้จัดการเนาะ อืม ดีละแคทเป็นงานหัดไปจักหน่อยก็ได้ดูแลเพิ่นกว่านี้อยู่ดอก
เออ
อันนี้ก็ประตูออกหลัง
แม่นข้างหลังมันก็อาจสิเป็นครัวเป็นหยังไปแน่นะ
อืม อืมอืมเป็นสิ่งน้อยๆไปนี่ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่อยากเฮ็ด ม่วงกันเพิ่นว่าย้านกินย้านอิหยังว่าจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ คักอยู่ดอก มีนั่นมีนี่เราก็ค่อยเฮ็ดไป
แม่น
จักหน่อยมันก็มีหลังสองหลังสามเราได้สร้างหลังหนึ่งแล้ว
เออ
งามอยู่ดอกค่ะเบิ่งแล้ว อันนี้ก็สิเป็นหม้องนั่งเล่นที่บกทีวีเนาะ
แม่นเป็นจัดอีเวนต์
นำหมู่นี้ล่ะเนาะเออจัดหั้นจัดนี่บ่อึดจักหน่อยของก็เต็มพ่อแม่ เอฟ ซี ก็สิส่งมาให้เบิดนั่นล่ะ อืม อันไฟนี่เด้ผู้ใดเฮ็ดระบบไฟเพิ่นให้นี่
อ่าแฟนอากู
อ๋อค่ะนี่เด้เพิ่นก็เฮ็ดคักเนาะ
เพราะว่าเพิ่นอันนี้นำไฟ
เออเพิ่นก็เฮ็ดทอ
ใครที่เพิ่นถนัดแตกต่างกันไป
เออ บ่เจอผู้บ่าวน้อยเพิ่นเด้อเพิ่นไปไสก็อาแคทเพิ่นไปหาหมอเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปเสริมหล่อไปเสริมหล่อ
ไปอั่นรักษาสิวเพิ่นเพราะว่าเพิ่น เหมือนจั่งใดล่ะใช้ครีมแตงโมบ่ถูกแล้วเพิ่นไปใช้ครีมกันแดดอิหยังประมาณจั่งซี้
อ๋อ
มันก็เลยขึ้นเป็นผุดแดงๆเพิ่นก็เลยไปให้หมอเบิ่ง
อืม
ว่ามันขึ้นหลายอยู่นะ คันขึ้นน้อยน้อยนี่ก็สิอันนี้
มื้อนั้นครูเห็นก็บ่ทันหลายซ้ำเพิ่นก็ขึ้นแม่นบ่
หัวแต่ขึ้นแดงๆเลยหัวแต่ขึ้นคือจั่งผื่นนี่
อ๋อสงสัยสิแพ้ มุมนี่ก็สวยแท้เนาะแคทเนาะ
จ้ะ
นี่นี่บ่แม่นว่าครูว่านี่เนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันสิมีกระจกเนาะ มันกระจกแบบเราเปิดได้เออ
ตัวดันออกบ่
มันก็สิเก๋นะเราดันออกจึ๊กน่ะนะ เห็นเนาะ คือนำอันโรงแรมรีสอร์ท
แม่นมันมันมีมีแม่ เอฟ ซี บอกอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันน่าจะเอาได้
ถ้าเกิดมันดันปุ๊บนี่ปุ๊บก็คือเว้าง่ายๆคือบางที่มันก็ ยามหนาวมันก็สิเป็นบรรยากาศดีๆ เราก็ส่วนมากเราก็บ่ค่อยได้
แต่ว่าอันเพิ่นจะเฮ็ดบันไดขึ้นอันนี้เด้ครู
มันโอ้ย้านมันเกะกะเนาะ
แม่น ก็อาจจะแบบอ้อมแต่บ่รู้สิอ้อมทางใด
เออ นี่ครูอย่าว่าครูมาเทื่อหน้าครูสิบ่ได้ขึ้นบันไดบ่หั้นนะ
แต่พ่อปอเพิ่นสิเฮ็ดยามใด
นี่ ขึ้นบันได
แม่นแต่ว่าทางเทิงนั่นเพิ่นพากันเห็นไต่ไปเบิ่งแล้วเห็นเบิดเลยงาม
เออ เอ้าแต่เราอยู่อยู่แค่นี้เราก็ยังงามนี่เห็นบ่บรรยากาศเรายังส่ำนี้
แม่นบัดทีนี้ขึ้นไปนี่มันสูงมันแนมลงไปมันเห็น น้ำพุงเห็นนาเห็นไร่นาจังซี้นะ
แคทก็สิปลูกในนี่บ่
นี่แล้วแพทย์ก็สิอยู่ตรงนี้ล่ะ
อืม ถมที่ให้อีก
แม่นก็สิถมถมแต่ว่าเรือนก็บ่ได้ทุบดอกก็สิถมแต่ว่า เห็นยาเพิ่นว่าเพิ่นสิอันนี้หลังคาขึ้นอีก
ยกนะ
แม่นดัน
จ้างเขายกขึ้น เสียดายคิดฮอดเดะเรือนเราก็ได้บัดนี้เรือนงามก็เรือนเก่าก็คิดฮอด เก็บไว้เป็นหม้องเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังก็ได้กินข้าวกินหยังโฮมกันก็ได้
แค่บ่ค่อยซีเรียสเรื่อง
อืมเนาะเอา
มีมีอยู่แค่ก็อยู่
เป็นจังใดล่ะ เอาขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี นะแค่ตรงนี้มันจากมืดนะ มันสิมืดดำใส่กันน่ะนะ
เออ
ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยที่ผู้เอาอันมาไล่มาให้นี่
อ่าก็ขอขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อน้องมะนะนะจ๊ะนะ
เออ ค่ะ
กะบ่ว่าทั้งต่างประเทศหรือทั้งไทยเฮากะรวมแรงรวมใจกัน
แม่น ค่ะ
บ่ว่าสิทั้งครูแม่เหมียวหรือทั้งน้องมะนะหรือทั้งแคทกะ
แม่น
รวมมาเบิดทุกทาง
ฮอดฮอดมือเรียบร้อยเบิดคู่บาท
แม่น
บ่ได้หักค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียว
อืม
ผู้แม่เหมียวเฮ็ดให้เอง
ก็ต้องขอบคุณครูแม่เหมียวกับครูมุกนำจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอีกแรงหนึ่งเนาะแม่น
ตอนปิดวงก็ได้ห่วยพ่อได้หน้าได้ตาอยู่เด้บ่แม่นตอนไอ้มาสกลนครก็พ่อได้หน้าได้ตาอยู่เด้เนาะ
ได้หลายอยู่นะก็เลยผู้ใดเห็นก็ป๊าดเขาว่า
เออ อืม
ได้ทุกช็อตทุกตอน
อืม
แต่ว่าเสียดายครูบ่ได้ไปปิดวง ไปครูก็มอบช็อตนี่แค่ก็มอบช็อตนั่นสลับกันไป
อัน ก็สิบ่ได้ไปมันไกลหนึ่งสองก็คือครูมุกก็มาแต่ธุระอันนี้มาแต่มาสามเทื่อนี่คือมามางานของมานะทั้งสามเทื่อเลยเด้
อืม
ที่ลงลงมาน่ะครูก็เลยบ่ได้เฮ็ดธุระส่วนตัวบัดนี้ก็เลยเพิ่นสิมาบ้านวันที่วันที่สามสิไปธุระของเจ้าของเมื่อบ้านเมื่อช่องอะนะแต่เก่ามาน่ะคือมางานของมานะตั้งแต่อันอ่าเสาเอกเสาโทตั้งแต่อันหยังก็เมื่อกี้ขึ้นบ้านใหม่เนาะขึ้นบ้านตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่โอ้แม่นหยังก็
อืม อะไร
ผ้าป่า
ผาป่าผาป่าแล้วก็เสาเอกเสาโท
เสาเอกเสาโท แล้วก็เมื่อกี้ผู้บ่าวน้อยผู้พันขึ้นทินสามงานติดๆกันนี่คือ
สามงาน
มางานอันน้องโดยเฉพาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดธุระทางอื่นคราวนี้ก็เลยว่าบ่ได้ไปแต่ก็เสียดายอยู่นั่นสิมีโอกาส
แม่นเสียดายแม่แม่
เพิ่นมาสกลเนาะ
ทางกรุงเทพก็มาหลาย
อืมเพิ่นมาสกลเทื่อหน้าก็จังไปค่ะไปไปตั้งใจอยู่แล้วคันเพิ่นมาทุกครั้งก็สิไปเฮ็ดกิจกรรมแล้วโอ้ยลืมถามเรือนหลังนี้สิแล้วประมาณตอนใด
นะ อืมก็ก็บ่แน่ใจแต่ว่าเห็นเพิ่นว่าอาจสิทันวันเกิดเพิ่นอยู่มั้งแต่ว่าทันเพิ่นก็อาจสิย้านมันบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมก็เลยเห็นเพิ่นเว้าว่าก็อาจสิเป็นแบบ
มันเป็นจั่งซี้ เออ
ไปปีหน้า
คิดไว้ว่า
วันเกิดหรือว่าปิดวงจั่งซี้นะปิดวงปีหน้า
คิดไว้ว่าคิดไว้ว่าสินะพ่อแม่ว่าถ้าเกิดเรือนน้องแล้วทันก็สิเฮ็ดผ้าป่า
อืม
ผ้าป่ามานำหั้นนะแล้วก็มาขึ้นบ้านใหม่น้องนำ
อืม
จั่งซี้นะก็เลยสิพากันบ่นอนรีสอร์ทสิไปนอนวัด <laughs>
โอ้
อันว่าไว้กันไว้นะคะ
จ้ะ
โอ้ยเนาะมาเบิ่งแล้วคุณครูแม่เหมียวตะกี้เฮาเบิ่งในภาพที่ย่าถ่ายเฮาบ่ได้เห็นรายละเอียดมีความรู้สึกว่าสิแล้วไวๆนี่มาเบิ่งแล้วมันบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันจังสิอุ้ยยังสิต้องมาเก็บ
แม่น เหลืออีกหลายอย่าง
อีกเยอะเลยค่ะ
มัน อันนี้มันเป็น
อีกหลายอีกหลาย
มันเป็นหลังของครูแต่ว่ามันเหลือแต่งานแบบละเอียด
เออเออแม่นแม่นครูเบิ่งแล้วนี่คือยังอีกดน
แม่น
เนาะ
เหลือแต่งานละเอียด
รายละเอียดมันหลายเพื่อสิเฮ็ดบันดอกบันไดเพื่อสิบิ้วด้านข้างด้านหน้าเนาะอาแคทเนาะให้กำลังใจอาแคทเด้อเดิน
แม่นแล้วทีนี้ บัดทีนี้บาง บางช่างเพิ่นก็บ่ได้ถนัดทางนี้ก็อาจจะมีแต่พ่อปอเป็นหลัก
อืม อืมอืม
แม่นแต่ช่างผู้เดียวเนาะก็ให้ค่อยเฮ็ดกันไป
ดีใจนำเด้อเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กำลังใจบ่บ่บ่ได้ไปก้าวก่ายจักอย่าง แต่ว่าให้กำลังใจตลอด
อ่า
ให้กำลังใจตลอดเนาะแคทเนาะแคทคงจักใจครูอยู่ดอกเนาะเอาแคทเนาะทักทายเพียงนี้ให้พ่อแม่เพิ่นเห็นเฮือนเห็นซ่านดีใจสัมภาษณ์อาแคทซึ่งคุณครูตั้งให้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องเด้อขอบคุณพ่อแม่ทุกคนทุกท่าน
จ้า แม่น
ร่วมเป็นมาลัยร่วมเป็นกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างในเฮือนหลังนี้หลายๆคนเนาะ
แม่น
หลายๆคนทั้งในประเทศต่างประเทศคนละเล็กคนละน้อยกลายเป็นเฮือนหลังงามนะคะบ่ดนบ่นานเฮาก็สิได้มาขึ้นบ้านใหม่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สมชื่อเด้อพี่น้องบ้านพลังรัก
เออเออน่ะครูแคทแคทว่าเออบ้านพลังรักเอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า